วันนะเดี๋ยวเสร็จ
โอ้ย
ไปคนเดียวไม่มีใครเข็นช่วย
ฮะ
ไปคนเดียวไม่มีคนเข็นช่วย
เข้าได้ครับ
ไปได้ไปได้มีอีกช่องนึงครับ
โอ้ยรอดได้เว้ย
รถผู้ใหญ่บ้านกับแม่ใหญ่แรงอาลี สองแรง
อบตอาลี
พอแล้วพอแล้ว
ไหนไหนไหน
ไหน
ไหนอยู่ไหนหลานลุงปู่
ฮะ
โอ้หญ้าถูกตัดเว้ย
อันนี้ออกมาคุยข้างนอก
หญ้าถูกตัด
โอ้โหหญ้าอย่างงามเลย เอาไว้ให้หมามันมานอน จริงๆหมามันชอบนอนจริงๆ ติ๊กนอนก่อน
นี่หญ้าถูกตัด
หนูก็จะไม่เป็นหมาหรอกค่ะ
ใกล้ๆ
โอ้โห
อ้าว
อย่างดี
โอ้
เหยียบสาย
เหยียบ
จอดรถ
เหยียบรถ
นักเลงมากเลยอ่ะ
ทำไม
สายตามเขา
เขียนให้เดี๋ยวเขียนให้
เลย
ไม่มีกูกุญแจอยู่ที่พ่อครู
อ๋อได้ได้ รู้ซะบ้างว่าใคร
โอ้โหมีผลไม้เยอะเลยบ้านนี้
โอ้หมกฮงหมกฮง
โอ้ยมีมด
มีแต่หมกฮงเนี่ยแหละแตงจริงแตงโมก็มี
ไหนอะเอิญ
ไปเอาก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยวเผลอ
ไปเอาไปเมื่อกี้เนี่ยพอดีเขาเอารถไปให้ใช้ จะเพิ่มเอารถไปให้ไว้
โอ้โห
ก็เลยเพิ่งออกไป
แล้วไปขับรู้เรื่องรู้ทางรู้เทิงเหรอ ฮะ แล้วขับไปมันรู้เรื่องรู้ทางรู้ที่เหรอ
แรงอาลีก็พาไป
ฮะ
มีไกด์มีอะไร
แรงอาลีก็พาไปตอนแรกก็จะไม่กล้าไปอยู่แล้วอ่ะเดินทำลูก ไม่กล้า
คุณจะลองเข้ามาสักครั้งหนึ่งหรือยังเนี่ยที่นี่มาอยู่หรือ
มาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้อยู่ปากช่องแล้วค่ะ
อยู่ปากช่อง
ไม่ใช่มาอยู่บ้านหลังนี้สักครั้งหนึ่งหรือยัง
มานอน4 คืนแล้วค่ะ
โอ้มานอน4 คืน
คราวที่แล้วนอน4 คืนค่ะ
โอ้โหหนึ่งครั้งนะ
ใช่ค่ะ
มานอน4 คืนโอ้ยจบเจือเว้ย โอ้ยจบเจือ โอ้
ไอ้คนนั้นรู้จักเนี่ยคนนั้นวันบูชาคนนั้น
ฮะ
บอกพี่ก่อนได้นะว่าใส่ชุดใหม่หมดแล้วเรียบร้อยชุดที่เดินทางมาออก
ดีดีดี
แล้วคือเรียบร้อยหมด
กราบทุกท่านเลยนะคะ
เป็น
ไหนเราก๋วยเตี๋ยวมาแบ่งกันบ้างดิก๋วยเตี๋ยว
เอามาเผื่อ เอามาเผื่อแล้ว
โอ้แล้วก็ไปมาเอาเผื่อคนอื่นเขาบ้างเลยเหรอ
พาไปชมบ้านเก่าบ้านโน้นค่ะพาน้องเอิญไปดูบ้าน
พาไป
ชอบ
ช้า
อาจจะมาอยู่กับลุงลุงนะเนี่ย
พูดเหม็นขี้ฟัน พูดเลย
เหนื่อย
แม่เขาต่อเติมบ้านแล้วค่ะ
แล้วมันรู้จักแล้วอุบลรู้จักกรุงเทพกรุงเทพมีแต่คาร์บอนกรุงเทพอ่ะ
นี่พูดแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว หอบ
ตกลงเกิดที่ไหนเกิดกรุงเทพแล้วเกิดไอ้อุบล
กรุงเทพค่ะเอิญ
อ๋อคน
พวก
แต่
กรุงเทพ
นี้กรุงเทพหมดอะ
แม่เขาอุบลค่ะ
เรียนศรีสะเกษ
อ้าว
ไม่ใช่อุบลดีนะแกว่าอุบล อุบลที่ศรีสะเกษกันไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
สีเกตสีเกต
ศรีสะเกษ
สีเกตสกลสกลกับสีเกต มณฑาค่อยมาเกิดพิบูล
มนทาก็ศรีสะเกษใช่ไหมฮะ
พิบูล
พิบูลมณฑาพิบูล
สกลก็เกิดสีเกต
แล้วแอด พิบูลนะฮะ แล้วแอดพิบูล
ใช่
พี่ชายก็ตาย น้องสาวก็ตายเขาเป็นลูกกลางผี เนี่ยนะมาไม่ได้หรอกเพราะอะไรเรื่องกิน เรื่องกิน
กรุงเทพไม่มีอะไรกรุงเทพมีแต่คาร์บอนอย่างเดียวไม่มีออกซิเจนหรอก จริง
อีกหน่อยต้องซื้ออีกหน่อยซื้อคาร์บอนต้องซื้อออกซิเจนสูดไปก็ดูเถอะ
ออกซิเจนต้องซื้อออกซิเจนใช่เอาบอก
อีกหน่อยฮะอีกหน่อย
ฝุ่นเฟินอะไรก็มาเป็นละลอกละลอก
อีกหน่อยเถอะ กรุงเทพอ่ะ
นี่เอาก็อยากไปเดินชายน้ำอยู่นี่ เดินก็ไม่เดินเดี๋ยวนี้ก็ต้องถือไม้เท้าแล้วฮะเพราะ อะไรนี่อะไรก็
นั่งรถไป
จะล้ม
เดินเดินนี่ไหวแล้วก็นั่งรถเอา
เว้ย
ไปนี่ขึ้น
มีแต่ด้วย
รถคันนี้โอ้โหบรรทุกได้เยอะ
แม่
เป็นที่รู้กัน
เป็นที่รู้กัน
เหรอค่ะ
วันนั้นแต่ทางนู้น
ว่าจะผ่าน เป็นเนี่ยค่ะ
วิ่งมาทางนี้เอาพอไปทางนู้นรถผ่านบ้านไปแล้ว
เรานั่งดักรอไงเจ้าแอดก็ว่าเรื่อยเลยแม่เดิน เขาบอกนี่แอดก็บอกเฮ้ยเธอก็จะ80แล้วนะเว้ยย่างเอาออกแค่5 ปี9 ปี
อ๋อแอด
แอด
อ้าวไป
นี่ก็ปีเดียวกันเนี่ยเอิญนี่ก็เนี่ยปีเดียวกัน
นิ่ม
ฮะ
06เหมือนกัน
06ใช่ไหม
06 อ่ะ
06ใช่ไหม
06เหมือนกันเนี่ย
ปีเดียวกัน06
แต่นั้นเขาเป็นพญานะ
โอ้ยตด
ไป
ใกล้เกษียณแล้ว
เข้า เข้าเทปเลยนะเนี่ย
เข้าเทปเลยยาย
เสียง
ลูกเอ๋ยเขาบอกเฮ้ยอย่างนี้ลำไส้แม่ดีนะเสียงดังฟังชัดดีบอกเฮ้ยเธอจะมาว่าแม่นะแม่ออกแรงๆนี้แม่โล่งหน่อย
อีก2 ปี
เออจะกินก่อนก็ได้ตามใจนะเดี๋ยวแม่ไปกับพ่อ
นะ
อาจจะ
06ก็อีก2 ปี
เอิญอีก3 ปี
2 ปีกว่า
ปีนี้ 64
6 ปี
64อีก2 ปีก็66
นี่ก็พญาเหมือนกันนะวะพญาไหมเป็นพญา
นะ ไม่ใช่พยาแล้วเขานักบัญชี
อะไรนะ
นักบัญชี
เอารู้จักพญาหรือเปล่า
พยาบาล
ไม่รู้จัก
นั่นแม่นะพยา
อ๋อพยาบาลไม่ได้เป็นค่ะไม่ได้เป็น
ไม่ได้ อันนี้เขา
ตอนนี้เป็นเบ็ดเตล็ดแล้วค่ะ
เขาจบ Master International Marketing จากออสเตรเลีย
นี่เขา นักบัญชี
ท่านเอารถไฟฟ้าคันเล็กมาให้
ฮะ
รถไฟฟ้าคันเล็กค่ะของป้าใช้ไปสลา
ทำไม อ๋อเอาสิเอามาไปเอาสิ3-4 คัน ไปเอารถที่นั่นมาแล้วก็ขับมาเดี๋ยวไปขับมา
คันเล็ก
เดี๋ยวไปแล้วไปขับมา
รถไฟฟ้า
อยู่ที่นั่นนะ3-4 คัน
น้องเอิญอยู่จนเกือบค่ำเลยนะ
ค่ะ กลับไปเย็น
กลัวจะไม่มีรถใช้
เดี๋ยวมี 3-4 คันอยู่
จะเช่ารถ
โอ้โถแหมเงินเยอะ เอามาจะเช่าเท่าไหร่เอามา ตัดบัตเจ็ตมาเท่าไหร่ เศรษฐีใหญ่นี่เนาะพูดถึงเศรษฐีเนี่ย โอ้ยมันเถ่าอีหลีเว้ย ถามมาไม่เท่า
เอา
8เจ้า L เนี่ย80เท่าไหร่80 3 ปีโอ้ยออกก่อน3 ปี84แล้ว
โอ้โห ไม่ธรรมดานะ
83 84
พี่แอนไปเดินสะดุดนิ้วก้อยหักนิ้วก้อยแล้ว
แอนก็80ปีนี้
เดินไม่สะดุด
แอนก็80แล้วปีนี้ เอา84 เข้ากันหมดแล้ว หมดแล้วจะไปเห็นอะไร มาดูชม เนี่ยเห็นไหม ต้น ข้าวโพดเนี่ยโอ้ยงาม เดี๋ยวเขาก็ได้เอาไปทิ้งไว้ที่บ้านนั่นแหละเดี๋ยวไปใช้ที่บ้าน
เดี๋ยวไพเมืองก็ขับไปไว้ที่บ้านเนี่ย ไพเมืองขับไปนี่ พ่อครูว่าจะบอกว่าอะไรมันยังไงที่ไหนยังไงนะ
นี่เลยนี่เลยนี่เลยใกล้ๆนี่เลย
แล้วท่านล่ะ
นั่งเลยนั่งได้นั่งได้
เธอมันหลายตอนหลายตอน
ได้ยินชัดเจน
รถเขาหลายตอน
แล้วน้องอ่ะ
รถเขาหลายตอนนั่งได้หลายตอน
รถเขาหลายตอน
ได้ ได้สบายสบาย
ก็วันนั้นโอ้ยข้าวโพดกำลังออกเลยนี่
กำลังสวยเลย
กำลังสวยเลย
พระอาทิตย์หมดแล้วพระอาทิตย์ลงไปแล้วโน่นฝั่งโน้นพระอาทิตย์ลงทางโน้น ทางนี้ตะวันออกทางโน้นตะวันตก
แล้วนี่ก็บอกว่าจะมีพายุฤดูร้อนนะ3 ถึง 5 วันนี้
วันนี้
3 ถึง 5เนี่ยยังกลัวอยู่ในว่ากับ เตรียมรับพายุ
โอ้น้ำยังน้ำสูง
นี่ตอนนี้น้ำเข้าหมด
น้ำใสแล้วเนี่ยเด็กๆชอบมาเล่นน้ำเลย
ตอนนี้นึกว่าน้ำโขงก็มีปัญหาแห้ง
ของเราไม่มีแห้งน้ำมูล
โน่นกรกฎาคมมันถึงจะท่วม นี่มันยังเพิ่งจะเมษาพฤษภามิถุนาโว้ยสัก3 เดือนอีก2 เดือน3 เดือนนู่น
เดี๋ยวลุงมาพา
นี่อากาศมันดีโอ้โหอากาศในกรุงนะถ้าเผื่อว่ารู้สึกได้นะมันไม่มีความรู้สึกเท่านั้นอ่ะที่กรุงเทพนะแต่อากาศมันแย่
โอ้อากาศแย่จริงๆนะกรุงเทพ
อากาศมลพิษมันเยอะ มันต่างกันที่นี่โอ้โหยิ่งเช้าๆเงี้ยโอ้โหอากาศหวาน
อิจฉาจะตายดู อิจฉามากเลยนั่ง ดูทุกวันนะในคลิปทั้ง
มานั่งอิจฉาอยู่
นั่งอิจฉา มันมาไม่ได้
มาไม่ได้มันจะไปติดอะไร
ช่วงก่อนนี่แม่ก็กลัวโควิดไม่อยากออกไปไหนเลย
อยู่นี่ไม่มีโควิดเราอยู่เนี่ย
ติดเนาะติดมูลมันสังขยา
มูลมัง
เพราะว่า ไม่ได้ออกไปไหน
โอ้ยหามากับมือดิซื้อที่ดินซื้อบ้านซื้อเงิน ที่ทิมยังไงอ่ะ
โอ้ย มันก็ยังอยู่จังสิแหละมัน ตัดกิเลสมันก็จะได้ โมโหตัวเอง
อันนี้มันใช่ไหมครับต้มใบ
เสา
มัน
เรียบร้อยนอนไปแล้ว
ไม่ตีวง
รถก็ใหญ่ยาว ก็บอกเดี๋ยวนี้พี่ขับรถใหญ่ไม่ได้แล้ว เพราะแต่ก่อนนี่นะไอ้รถวิทย์ของเจ้าเอิญเนี่ยอุ้ยไปบ่อย
เดี๋ยวหมดเดี๋ยวนะ
คันนี้แรงนะเนี่ย
โอ้นั่นริมูลก็ได้ดิแค่นั้นนะริมูล
ทอง
มืดแล้ว
มีหลายพัน
มันมืดแล้ว
พัน butternut ลูกเตาพันแล้วก็สปาเกตตี้
มีฟักทองมีฟักทองสปาเกตตี้ด้วย
เนื้อมันจะเป็นยังไง
ฟักทอง butternut ด้วย โอ้โห สรรหา
butter นี่มันจะเหนียวเหนียว
เพิ่งอ่านคลิปเมื่อเช้านี้เขาบอกว่า
เหนียวเหนียวเนื้อ
มะละกอเราเนี่ยนะคะ มี ดีกว่าไอ้แอปเปิ้ล
10 เท่า
แล้วก็ดีกว่าทุกอย่างเลยโอ้โหมะละกอเราเพราะฉะนั้น คนอีสานถึงไม่แก่
นี่แหละไปเนี่ยอยู่ในบ้านลาดนี่กินเข้าไปให้หมดเถอะมะละกอใครกินมะละกอหมดเอา ยกบ้านลาดให้เลย
มะละกอดีจริงๆนะบอกโอ้โห เมื่อกี้พอดีนั่นน่ะก็เลยไปกำลัง
ไถมัน
ไถมันแล้วค่ะได้รถไถ
ไถแล้วเหรอ
ไถแล้วค่ะไถแล้วเก็บไปแล้วค่ะ
มันนะแล้วเนี่ย
เก็บเมื่อตอนบ่าย
เมื่อเช้ามาถอนมันกัน เขาขุดมันกันตอนนี้ก็ขุดแล้วเขา
เช้า
มีแต่สีเขียวเท่านั้นที่นี่ กรีนแลนด์
ผักบุ้งแปลงนี้ค่ะนี่จะเก็บเข้างาน
นี่ด้วยเก็บกินกันอีบัดไว้เนี่ยมันมะละกอทั้งนั้น
ด้วย
กล้วยมะละกอ
โอ้โหหัวปลีกับมะละกอเอาจะไปหากินไม่ได้เลยกรุงเทพเนี่ยต้องมา ไปไอ้ที่ไอ้พลังบุญ ไปที่ไรไม่ทันก็หรอกเขาซื้อกัน
ไปเที่ยวไหนอีกอะ
ที่ไหนก็ได้ฮะไปให้มัน
ไปที่เรามีกุญแจนี่
เรามีกุญแจค่ะออกนาเลยก็ได้ค่ะไปนาเลย
ไปนาเลยมีกุญแจเปิดออก
แน่นอนกุญแจมา
ออกไปโน่นเลยเนาะ
กุญแจอยู่ที่พ่อครู
พอดีมืดเอา
กุญแจอยู่ที่พ่อครู
แล้วเรามีไฟเปล่า
เหรอ
พรุ่งนี้
มาแล้วก็ทัวร์หน่อยสิทัวร์
เจ้าเอิญ
มาทัวร์เมนเมินอะไร
สุดชีวิต
มาหาที่จบมาหาที่จบ
มาที่จบ
พี่ยังเคยเดินมาถึงนี่ไหม
โอ้เดินมาถึงแต่ก่อนมา อุ้ยแต่ก่อนเดินเก่ง เรา ไปตอนนั้นอะไรที่กลัวตอนนั้นอะไรตอนนั้นคุณอะไรนะที่เขาบอกว่า งูนะคะ ตกกระจายว่าเฮ้ยถ้างูมันเขมือบเรานี่น้องเราก็ไม่เห็นซากมันนะเว้ยหาไม่เจอเราเลยถอยกลับ ชอบเดินตอนเช้าๆมืดอากาศดี ทักแกนะแกก็ไม่พูด อะไรก็ไม่พูด
มาดูที่จบมาดูที่จบ
นี่ที่จบชีวิต
โอ้เยอะแยะเลยเนี่ยนะต้อนรับเนี่ย
นั่นก็ต้อนรับเลยนี่เรื่องจบชีวิตสุดชีวิต
นั่งด้วย
โอ้ที่นู่นมันออกไม่ได้
ไม่ได้
นะ
ไม่ได้
ต้องถอยหลัง
ใช่
ถอยหลังมาครับ
โอ้มีขับรถตาม
มีรถตามมาด้วยนี่มีรถ
เมื่อกี้ที่น้องเขาให้เอิญขับแล้วบอกคันนั้น
ใช่
ใกล้เมือง
ไปเมือง
จัดเมือง
มีตาเดียวด้วยนะ
มอเตอร์ไซค์
ของเราสองตาด้วยตาเดียวก็ไม่รู้นะเนี่ย
ดึงขึ้นน่าจะได้นะครับ
ทำไปว่าเขา
มันสับไปข้าง
นี่ได้
ท่านอยู่นี้เปล่า
ได้ เอ๊ะคุณมีกุญแจประตู
ที่มันเก็บไว้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ผมไม่ได้เก็บ
ท่าแสนดินค่ะท่าแสนดิน
อ๋อเหรอโอ้ยลืมขอมา
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้โอ้ยเสียดายจังไปดูนะ
เดี๋ยวมื่นเข้าไป
จะไปก็ไปนี่ก็ได้นี่เรา adventure หน่อยเอามา
อุตส่าห์ไม่พูดสักแอะอุตส่าห์ไม่พูดอะไร
ไม่รู้ผมไม่รู้
adventure หน่อยเนอะไม่เป็นไรนี่
ท่านมันมืดแล้วค่ะพรุ่งนี้ก็ได้ พรุ่งนี้ก็ได้
พรุ่งนี้เช้ากี่โมงคะ พรุ่งนี้เช้ากี่โมงคะ
นี่หลังแล้วพรุ่งนี้วันศุกร์พรุ่งนี้
พรุ่งนี้มีงาน
มาพรุ่งนี้เอ๊ะพรุ่งนี้วันอาทิตย์ยัง
พรุ่งนี้
ยังอาตมายังไม่ได้นะก็ 8:30 นถึง 8:30 พรุ่งนี้ 8:30 อาตมาถึงจะ
ไม่ต้องรีบไม่ไปแอลไปทุกที่นะคะค่อยๆ
แอลแต่อยากจะให้เอิญ
ค่อยๆพาไป
จะย้อยเอิญเขาอยู่มาอยู่บ้าน
อยากให้เอิญเขาอยู่ อยากให้เอิญเข้ามาดูชวนเขาอยู่นี่
เพราะอยู่กรุงเทพมีแค่200ไร่นี่มัน1,000 ไร่ไง
โอ้ไม่ถึงเลยค่ะ
เอิญชอบแล้วแหละ
มีอยู่67 ตารางวาใช่ไหมแม่บ้านเรา
พ่อรู้ไหมไอ้ที่ดินที่พ่อท่านให้ ของขวัญแล้วอะตอนแต่งงานอะ แต่ก่อนเสียภาษีปีละ74 บาทแล้วไปเฉยๆปีนี้มันจะเอาแอลเท่าไหร่รู้ไหม 9,000 ต่อปี บอกเฮ้ยอะไรเขาบอกที่ดินบ้านเปล่า
ภาษีใหม่ภาษีใหม่
100 ตารางวา
โอ้โห
จะเก็บ
ตีราคา
ตีราคา
โอ้โห
ตีไว้ตารางวาละ
30,000 นั่นน่ะที่ดินแปลงนั้นน่ะ30,000 วาละ30,000ตัวใหญ่เลย
ชุมชนนี่เป็นศาลาที่ทำกิจกรรม เมื่อก่อนก็เป็นศาลาใหญ่
ระวังระวังระวัง
ข้างหน้าสุดก็คงครัว
ในเรือนรับรองเขาตกลงให้เขาให้เอามาอยู่เรือนรับรอง
ง่ายเลย
พี่พาน้องเอิญมาดู
นี่ไงนี่
เดี๋ยวเอาม่านมาติด ไปรื้อม่านบ้านเก่าคุณลุง
เนี่ย เนี่ยห้องล่างห้อง ฝั่งโน้นฝั่งนี้
ซ้ายออกขวา
ชั้นสาม
ออกซ้ายจะไป ออกซ้ายก็ได้ออกดับพานเลย
ขับรถในที่แรง
ไปดูแล้ว
ขับรถมารอบนึงแล้ว
ห้องแอร์มันมีห้องแอร์
อะไรนะ
ทั่วมันมืดเนี่ยนะ
มืด
ใครจะทำไม ทัวร์กันมืดๆนี่นะใครจะทำกันได้
ยกไปเลยไม่มีใครดูนั่นเลยปั๊มเลย
เขายกไปแล้ว
เขายกแล้ว
เขากลับไปนอนแล้ว
อ้าวถ้าคนอื่นเขาเข้ามาเขาเข้ามาได้สบายดิ
ก็สบายที่นี่ไม่เห็นจะยากอะไร นะไม่มีใครแล้ว
ลูกเขาหัวละแต่ก่อนเห็นแต่คุณลุงนะตดป้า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  แต่เราเอามั่งเลยเดี๋ยวนี้ ลูกเขาบอกแม่ ทำไงได้ลูก
มันจะได้ไม่ตื้ออยู่ใน
ใช่บอกลูก อย่าว่าแม่เลยนะตอนนี้แม่ขอเถอะ
จะคอยอำนวยความสะดวกให้
เอาไปส่งคนบอก
ฮะ
เอาไปส่งคนบอก
ไป
บ้านท่านก็ขับแทนพ่อหน่อยค่ะ มันมืดแล้ว
ไม่จะเป็นอะไรไป ไม่เห็นจะเมื่อยเขาแค่นี้ก็เมื่อย
ล้อซ้ายนี่ก็ได้นะคะ
ออกซ้ายออกซ้าย
เข้าซ้าย
จะง่ายกว่า
ไม่ต้องไปริมมูล
ได้ดูหลายวิว
ครับ
วิวมืดมืดนะ จอดจ้าจอด
ต้นนี้ใหญ่มากเลย
นะ ต้นว่า
ต้นนี้ใหญ่มาก
รอเลยครับ เดี๋ยวต้องรอนั่นก่อนรอสององค์นั่นก่อน
พรุ่งนี้จะไปกี่โมงคะ
กี่โมงอ่ะ
พรุ่งนี้กี่โมงดี
ไหนจะมาตื่น6 โมงจะเอากี่โมง6:10เอา
แล้วแต่แม่แล้วแต่แม่
ตื่นยัง
ปลุกเอิญด้วย แอลเนี่ยตื่นแล้วไม่ต้อง
เอาเลย
ว่าจะรู้หรือเปล่าเท่านั้นแหละ
นานตื่นแล้วจะลุกหรือเปล่า
เฮ้ยรู้วิธีชาร์จอยู่ใช่ไหม
พรุ่งนี้6 โมง
ไอ้เครื่องนั้นน่ะ
คะ
รู้วิธีชาร์จอยู่ใช่ไหมไอ้เครื่องนั้นน่ะ
ยังไม่ทราบเลย
ถามไปเมือง
ในเมืองรู้ไหมคะ
ถ้าจะรู้
ขอบคุณค่ะ
ยังไงมันมีพัก ไอ้นั้นเสียบหรือเปล่า
ไอ้มันจะไปหายากอะไรปะ
สาธิตวิธี
ไม่มาก็ปอกเอาเลยสิจะยากอะไร
เพราะนั่นคะเดี๋ยวเราไป
พวกเรานี่สบายนะ
60 กว่าเด็ก
ทำวิจัยทำอะไรอะไรก็สบายปริญญาโทปริญญาเอกสบาย
ห้องแอร์เสร็จเลย
ไม่ต้องไปหาโอ้โหที่อื่นเขานะหา
เช่าแพงนะคะ
ด้วยเช่าแพงเพราะเรานี่สบายทุกอย่างเลย
เช่าสถานที่
นักศึกษา เขารอตกลงค่าตัวอยู่เด้อน่ะ
สาธุสาธุ
โป่งเหรอ
ไม่โป่งใช่ไหม
พอลุงโป่งข้ามเฟสแล้ว
รถ จักรยานขวางอ่ะ
โอ้จอดไว้ข้างนอกก่อนก็ได้ค่ะ
ไว้นอกก่อนแล้วค่อยว่ากัน
เดี๋ยวให้ ยิงเข้มเขาจัดการ เดี๋ยวรถเขาออกมาไม่ได้ ต้น